นี่ดูพี่น้องอีน้อยๆนี่มันลงมาขนมอันนี้เพิ่นมากมาก
เอา
โลตัสนี่อย่าให้กินมันสมมันสม
มันบ่ได้ชม
นางกินแบบคนหู สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
มักคือหยังน่ะเมื่อคืนนี่หรือว่า
มันสิกินน่ะนะ
โอ้ยอมดูดอมดูด
กินดีอยู่พี่น้องหรือว่าจั่งใดมันกินย้านคนเจ็บท้องนะใจเด็กน้อยกินได้อยู่บ่พี่น้องอันนี้ อย่าให้กินนะมันสิบ่กินนมอันนั้นน่ะมันสิอยาก
พอแล้วพอ กินนมอีหลาเนี่ย
ลงมาอั่น ร้านบ่าวบอยพี่น้องว่าสิเอาอัน น้ำที่เราซื้อไว้มื้อนั้นเข้าไปมอบให้นายบ้านพี่น้องแล้วก็ พร้อมกับน้ำแข็งเนาะเจ้าเพิ่นยังสิคาประชุมบ่จัก สิบ่มีเวลามาจด
บ่เป็นหยังก็เย็นแต่ประชุม
ก็
พระเจ้าเย็น
ย้านเขาเจ้าบ่มีเวลามาจดมาแต้มนำเรานี่แหละ
โอ้ยบอกพระเจ้าเพื่อรับประโชดอยู่แล้วเราบ่ยากดอก เอา เอาแบ่
บ่ เพราะว่าประชุมใหญ่พี่น้อง
ก็บอกเราไปโจทย์ให้เฮาเด้อก็แล้ว
ประชุมประชุมหัวบ้านหัวเมืองอะเด้พี่น้องสิเฮ็ดบุญน่ะหลายบ้านมาโฮมกันน่ะเด้ เอาน้ำแข็งเฮ้ย น้ำแข็งนี่สิเอาอยู่ หนึ่งสองสาม
ไปได้ลูกบ่ไปได้ น่ะ
เอาน้ำแข็งจักถุงใจ เอาถุงยางมาใส่เอาดู อันนี้สิเป็นเงินของเอื้อยแขกเนาะทางเมืองนอกอะไรก็ เป็นมาร่วมทำบุญเฮ็ดโรงทานน้ำอะไรพี่น้อง แจกบ้านนาโมงเขากินชาวบ้านนาโมงเฮ็ดวัดเนาะพี่น้องเนาะ ให้เขาเจ้าใส่น้ำกินน้ำ เอาจากธงใจสองสี่หาเอาเจ็ดธงเนาะ
ถุงละสิบบาท
บ่แม่นได้ ธงละสิบห้าบ่คือว่า
สิบบาท
สิบบาทนี่แซ็กห้ามพอเฒ่าใส่หลาดูพอเฒ่าน้ำแข็งธงเท่าไหร่ เออ สิบสามสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบพอดีเจ็ดสิบบาทเป็นเงินกีบด้วยเจ้าค่ะ ผู้สิมาส่งน้ำก็แม่นอาเอื้อยพี่น้อง
มันอะไรอีกลูกมันอะไรอีก
เอื้อยหิวมาส่งน้ำ
เช้านี้อีก ก็ได้กินอยู่อื้ออื้ออยู่
อื้ออื้อ เออ
ที่สองก็จะ
กะสิทาอาเอื้อยนำหั้นแหละให้อาเอื้อยเอามาซอย พอเอาเมื่อผู้เดียวยันบ่เบิด เออในวัดบ้านเฮานี่แหละ จอกเด้เนาะสองอันพ่อบ่นี่ใจพ่อแล้วเนาะ มันก็อันหนึ่งมันก็จนจากสามสิบแหละคนเฮ็ดวัด มันหาหก
เอเนะเอาลูก
หาสิบนี่ละมั้งหาสิบหกสิบนี่มั้ง ส่วนน้ำพี่น้องหกแพ็คเนาะ
มันแค่ตะลุกอยู่ทั้งขวด จาน
มันบ่หวานเลยมันจะเป็นหยัง ไร ยูจิ
เอา ผมก็บริวารจักมัน
บ่มัดดอกปึกสึกนั่นน่ะแหละกิบกะอยู่ทงผู้บ่หนีบให้ลูกเฮาสิเอาปลาทูนำเด้ออัน เอื้อยสิเอาปลาทูนำเมื่อให้เพิ่นเฮ็ดกินรอบเที่ยงเนาะเอาน้ำแล้วก็ปลาทูนำเอาแนวกินนำ
มา
หาเอื้อยมาส่งนำ
เรื่อยแล้วส่งยังบ่เบิด
แต่เงินกี่เงินบาทเนาะ
เอาไปเงินกี่ก็ได้อ่ะ
แสนสามสิบ
เพราะว่าจำนวนเงินเฮามันก็หลายเติบอยู่เนาะเฮาก็จะเอาทั้งน้ำเอาทั้งแนวกินเนาะเอื้อยเนาะ มันเขามาเบิ่งคลิปกันเด้
ขอบคุณนานาเด้อสวัสดีขอบคุณนานาที่อุดหนุนร้านซีซีหนัง เราไปส่งมาอยู่ ไปขอกินน้ำ
ยืมตัวเดียวตรงไหน หน้าไก่
อืมมีไข่โตมาถึงไหน
ไปส่งไปไปส่งมัน
ไปส่งอันพวน อันนั้นเด้ผู้เป็นบ้าแหละ
เอาอันนั้นเด้แพงนะ
เช่าเหรอ
อืม
อืม
เช้าแล้วไข้แล้วรู้จักความกูความคนแล้ว
เดี๋ยวว่าแพงอันนะ
เออเพิ่นก็ตัดออกว่าส่งแล้วก็เมื่อส่งผู้โดนของเขมรนั่นแหละพี่น้อง ล่าสุดอาการน่ะ ดีแล้วพี่น้องจนเมื่อส่งแล้ว
ไปถิ่มเกือบอยู่ใส่ละ
เมื่อส่งอยู่บ้านเพิ่นเนาะพุ่นแหละข้ามพี่ภาษาลงไปพุ่นแหละบ้านเพิ่นก็ดี ปัวถือตำรากะ
ได้อีพ่ออีพ่อก็ได้เขาบ้าน
คือสิแม่นยังหากะมาปัวถือตำรากะดีไว้ให้เด้นะ อีพ่อบ่
เมืองนะอ๋อฝากไอ้ปอเอาผ่านร้อยเมื่อก่อน เพราะเราบ่ได้เราขึ้นเพื่อนผู้ใหญ่บ่ได้ต้องแก่เลย
ขึ้นเฮือนพ่อใหญ่บ่หรือไปเลยหรือจั่งใด
มันบ่ได้เบิดเลยดิ อ้าวมึงไปใส่ผมแม่มึงนะ มึงไปเหี่ยยาอยู่ครับ เอาบางไงโอ้ย
น้ำหอมไข่น้ำแข็งปลาทู
อืม
ปลาทู
ไล่เบิ่งดูค่ะ
กระต่ายได้
เฮาก็สิซื้อข้าวเมื่อจนกว่าเงินสิเบิดพุ่นล่ะพี่น้อง ปราบได้ที่เพิ่นยังเฮ็ดบาทเฮาก็ซื้อข้าวเมื่อทุกมื้อหั้นนะพี่น้อง สิซื้อสิเลือกเอาข้าวเมื่อทุกมื้อแนวอยู่แนวกินแล้วก็ ที่สำคัญก็แม่นน้ำเนาะเอื้อยเพิ่น ให้เน้นน้ำ พวกน้ำอัดหลอกอัดลมสิบ่ให้ขาดทุกมื้อพี่น้องน้ำนะจนกว่าเงินเฮาสิเบิด น้อง
เจ้าเทียเจ้าเทีย
จับมา จับมาก่อนพี่ สี่ลำโลดพี่น้องเอ้ย ใจใจได้บ่ มาอีกเออไปมา
ว้ายยังก็เลย ว่าฟันหมาบ่
สี่ลำโหลดแก่เขาเมื่อซอยกันพี่น้อง หัวเจทราย ไปเท่าเท่นอ้าเอื้อยเพราะว่าเฮาเขาเมื่อบ่ได้พี่น้องก็เลยได้หา เพื่อหาแห้งสิเพิ่นเอาบุญร่วมกัน แก่ผู้ละกล่องสองกล่อง เขาเมื่อวัดบ้านนาโมงพุ่นล่ะพี่น้อง ชาวบ้านเฮาก็เห็นแนวอยู่แนวกินก็โอ้ คึกคืนแล้วพี่น้องเอ้ย
บ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่พี่น้องไปยังว่าจะต้อง
แม่นคันบ่เฮ็ด YouTube ก็บ่ได้กินแบบซี้บ้านเฮาก็ดิพี่น้องเอ้ย
อ่าจะเนาะพี่น้อง
ก็บ่มีอัน
พี่น้องเพราะว่าเป็นหยังจะบ่รถใหญ่แก่บ่แม่นหยังดอกนะ
อุ้ยเฮ้ยมันยังอะนะเฮ้ย มันใกล้พี่น้องบ่บ่ได้เอารถใหญ่ออกอุ้ยลิง มันใกล้พี่น้องเอ้ยแก่เขาไปซอยกันเอาบุญนำกัน
อ้าว
ห่วยเฮ้ย
มาได้ใบหยัง
มายังอะนะ ห่วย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 เฮาสิไปใช้น่ะเฮ้ย
เราก็ไปเรื่อยๆเลยเนาะ
เอายังมีอยู่บ่แบบนี้
เออ มีสองคันนะ เขาหนึ่งเขาหายาคือกัน
ตาย ถ้าไปได้ลิงได้ข่างมาแต่ไสเนาะ
หายาไม่งอดก่อนแบบไม่เศร้า
เช่าอยู่
บ่บ่
<laughs> ถูกหลอก
เย็นละเย็นมือกับบ่เศร้า
อันพี่น้องเอ้ยมีอันคุณแม่นมาใหม่อีกแล้วพี่น้องทางเมืองนอกเนาะเพิ่นมาจองอันแค้นนางอีกพี่น้อง เพิ่งมาสดๆร้อนๆเนาะ สดๆร้อนๆเมื่อกี้นี้เลยพี่น้อง จองแค้นนางเข้าไปอีกแล้วแค้นหนึ่งเนาะพี่น้องหนึ่งล้านกีบพี่น้อง หนึ่งล้านกีบหนึ่งล้านกีบพี่น้อง แต่ว่า คุณแม่ทางเมืองนอกเนาะเพิ่นนั่น เดี๋ยวสิไปอ่านชื่อเพิ่นก่อนพี่น้องเพราะว่าเพิ่นส่งมาเป็นภาษาอังกฤษ เฮาบ่แทงก็เก่งภาษาอังกฤษอยู่พี่น้องเอ้ย เก่งจนเก่งจนอ่านบ่ออก เอาเออ กูเอาไปนำเอาเอื้อยก่อน ฮอดแล้วพี่น้อง ของโดย
เออ
ซื้อของให้ทีมงานเฮ็ดบ้านกินเนาะ
เออเออ เจ้า อ้าวถือว่า
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
เออขอขอบใจเด้อพี่น้องว่าพวกเขาในนามการนำการจะตั้งเนาะถือว่าขอขอบใจพี่น้องเฮาเออทุกภาคส่วนเนาะที่ได้มาประกอบส่วนเป็นน้ำเป็นอาหารการกินในแต่ละมื้อเนาะก็ขอขอบใจเด้อเออเพิ่นว่าทานไปแล้วอะไรขึ้นคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อทานมื้อเช้าอะไรเข้ามื้อแลงปรารถนาสิ่งใดกายได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาเด้อให้อยู่ดีมีแฮงเนาะเออนอนหลับฝันได้เงินหมื่นนอนตื่นฝันได้แก้มณีโซ่โทษให้อย่ามาพานมารให้อย่ามาเบียดเด้อ
สา
ให้อยู่ดีมีแฮงความรวยครอบครัวหาเงินหาคำให้ได้ หรือว่าพวกบรรดาทานลูกหลานเฮาที่นำพามาก็ขอให้โชคให้หมานขึ้นนางสุยกับทางทีมงานของพวกเฮาเนาะถือว่าบ่เคยป้าจะเตือนเนาะมีอาหารการกินทุกภาคส่วนเนาะก็ถือว่าได้มามอบในแต่ละมื้อก็ขอขอบใจทางลูกหลานเฮาที่มาช่วยด้วยกับพี่น้องเฮาเออทางต่างประเทศบ่ เอฟ ซี บ่เนาะถือว่าประกอบส่วนทางด้านน้ำน้ำในหรือว่าเป็นทุนฮอนต่างๆเนาะถึงว่าจะน้อยจะหลายแต่ว่ามันก็มีความหมายความสำคัญเนาะที่ว่าพวกเฮาได้รับเนาะก็ขอขอบใจพี่น้องหลายๆเนาะอ้าวอ้าวอยู่ดีมีแฮงซ่า
สาธุ เดี๋ยวสิไปบอกสื่อเพิ่นก่อนพี่น้อง สิบอกให้พยาบาลเพิ่นจด อีพออันไปอันน่ะเด้ไปส่งอันส่งอันลูกแม่จันน่ะเด้เขาเจ้าเมื่อส่ง
เห็นอยู่บ่กระบะ
อันของอันของเอื้อยเวียงกับเอื้อยแขก น้ำหกแพ็คปลาทูสิบถุงแล้วก็น้ำแข็งเจ็ดถุง
อืม อืมอืม
โดย
แนวเพิ่นประกาศให้
และ โดย และอันเฮาสิอั่นให้จดเพิ่มแคนนางนะเบิ่ง
ได้อยู่บาเลยกระบะ
เขาไปเอาแล้วเด้อ
แจกเพิ่นจดรายชื่ออั่นคุณแม่สองคุณแม่เนาะมาจองแขนนางพี่น้อง เบิ่งอ่านรายชื่อให้นายบ้านเพิ่นจดก่อน ขอบใจเด้อท้าวท้าวเทนเบิ่งเดี๋ยวไปเรื่องผู้เฮาอ่ะเฮาเบิ่งรายชื่อแล้วก่อนแม่ลำเงินราชวงศ์ทางเมืองนอก ลำเงิน นามสกุลราชวงศ์ทางเมืองนอก แขนนาง
อืม
หนึ่งแขน
พร้อมครอบครัว
โดยพร้อมครอบครัว แล้วบัดนี้อันคุณแม่ผู้นี้เนี่ย อัน มีไผเข้ามาอยู่บ่อันผู้อ่านพอพอพอไอ้ป้านละอ่านภาษาอังกฤษเป็นอยู่บ่เด้พี่น้องตอนนี้
ใช่
แล้วพอปันมาแผนนี่รถนี่
ก็ จดจดเข้าไปแล้วพี่น้องรายชื่อคุณแม่คุณแม่
เอาหัวแผนนี่ให้นี่
แม่ลำเงิน
ลำลำเงิน ราชวงศ์เนาะ
ทางในก็จัดใจแล้วไว้แล้ว
ส่วนอัน
ยังแต่
ของคุณแม่อีกท่านหนึ่งเฮาไปแปลภาษาก่อนพี่น้องยังอ่านบ่ออกเพิ่นส่งมาบอกเฮาเป็นภาษาอังกฤษพี่น้องเอ้ย
เออนี่เสาตัวนี้แล้วตัวลุมนี่แล้ว
เฮาจังสิเข้ามา บอกนายบ้านเพิ่นใหม่เนาะ
ตัวใต้บนสาบแล้วนี่แหละเจ้าแก๊ก
เดี๋ยวสิไปให้ผู้เพิ่น อ่านเป็นแปลให้จั่งสิมาบอกเพิ่นใหม่พี่น้องสิมาบอกปู่เพิ่นจดใหม่เด้อคุณแม่เด้อ
เขาคงบ่ได้มาบ่ เขาคงบ่ได้มาบ่
เฒ่ากงหรือเฒ่าเขียว
อันบ่ จะถามเลิกซ่องเพิ่นน่ะเพิ่น
เฮ็ดหยังกินแม่ครัว
ทอดไก่อันนี้
อ๋อ
สบายดีสบายดีทอดไก่ไข่ทอด
<laughs>
สบายดีทอดไก่
ตำบักหุ่งพร้อมบ่
ตำโฮง
เออปลาทูก็ทอดก็แซ่บได้
ปลาทูเอามา
เย็นๆเอามาสิบถุง
ตู้เย็นทอดบ่เฮ้ยเบิ่งคนก่อน เบิ่งคนก่อน
ให้คนร้ายก็
คนลายเฮาก็เฮ็ดแต่คนบ่ลายเฮาก็มันละบ่เฮ็ดเอาไว้มื้ออื่นอีก
เออ เพราะว่า ทอดก็แซ่บได้ปลาทูนะ
เออทอดแล้วก็แซ่
อืม อืมทอด
มื้อน่ะก็ทอดเอาคือกันมื้อน่ะก็ทอด
ปลาทูหางเหลืองอีกแซ่บได้
เออปลาทูหางเหลืองอีกได้หางแซ่เออแซ่แซ่ปลาทูหางเหลืองโอ้
อืม
เดี๋ยวเอ้ยบอกไปตอนหลับหัวน้อยบอกกระปุกกระเพ
ไอ้เป้าไอ้เป้า
มาจะเต็มท้องยามพุ่นน่ะ
ซื้องงได้น่ะนั่นแหละนั่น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 แล้วมาเมื่อกี้นี่แล้ว
ตาย
แต่แรกก็ไล่กินเลยกูเบื่อแล้ว
มามาลูกไปเลย
บอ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 
มอบให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องขณะในบ้านเพิ่นก็หาบฮอดแล้วเนาะแล้วก็ไล่ชื่อไล่เสียงซะซุยก็ไปจดไปแต้มเขาแล้วเนาะ ยังค้างแต่ไล่ชื่อคุณแม่ท่าน ท่านท่านหนึ่งนะพี่น้องเฮาสิมาให้เพิ่นแปลเป็นภาษาลาวก่อนแล้วสิเอาเขามาให้เพิ่นจดเพิ่นแต้มอีกตอนแรกเนาะกลับมาสิเขามารายงานเพิ่นทุกชื่อทุกเสียงที่ท่านผู้ใหญ่ ทำบุญเข้ามา
คือยางเต่าคือยาง
<laughs> ทำบุญเข้ามาฮอดถึงเบิดทุกสื่อทุกเสียงเด้อพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ใหญ่ใจดีทุกท่าน ฮอดทุกผู้ทุกคนเงินคำ บ่ได้ตกเหียเสียหายไปใส่ฮอดตามกำหนดตามเป้าหมายที่เฮาวางไว้เนาะที่เพิ่นเอิ้นมาเนาะพี่น้อง ยอดละล้านก็คือฮอดทุกล้าน ทุกล้านเนาะพี่น้องมีสิบล้านก็ฮอดสิบล้านเด้อท่านผู้ใหญ่ เอฟ ซี ทุกท่านตอนนี้เฮาก็มาเพิ่มอีกแล้วเนาะโอ้เพิ่มขึ้นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆท่านผู้ใหญ่ ที่ไว้เนื้อเชื่อใจเนาะ
เพิ่มกูมือก็ดีใจแล้วพี่น้องผู้ได้เห็นผู้ได้
ยอดเพิ่มขึ้นคู่มือไปเฮ้ยพาของมาเปลี่ยนส่งก่อน
โอ้ยจะเปลี่ยนจะเปิ้ลไม่ยังก่อนเลยเนี่ย
หาเข้าว่ามันเก่าเฮ้ยเมื่อได้ขาวออกล่างอยู่ไปไป
โอ้ ย่างมาเองหมดเลย
เอา ไปต่อพี่น้องเอ้ย ถึงได้กะขอบคุณขอบคุณเบิดสุขุสุขคนเนาะ ที่เอาบุญร่วมกันกับบ้านนาโมงเฮาอาศิได้ลาขีดไปเพียงสำนี้จ้าขอบคุณขอบคุณหลายๆมาเปลี่ยนเครื่องก่อนโอ้เขาเจ้าเฮ็ดไว้เด้อฝีมือเขาเจ้าบ่ธรรมดาเด้อ
เนี่ยไว้ ดาบเขาข้าวเดียวเนี่ย
จอดสิแบบเร่งด่วนนี่